คุณเคยไหม อ่านข่าวแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันไม่น่าจะมีแค่นี้นะ
ใช่ บางข่าวอ่านจบแล้วรู้เรื่อง แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น
พอดแคสต์นี้เลยอยากชวนคุณมานั่งคุยกันแบบไม่เป็นทางการ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนั่งสอน แต่เป็นคนสองคนที่อยากเข้าใจโลกให้มากขึ้น
เราจะค่อยๆ แกะข่าว เล่าที่มา เล่าฉากหลัง แล้วลองตั้งคำถามไปพร้อมกันว่า เรื่องนี้กำลังพาเราไปทางไหน
ยินดีต้อนรับสู่ SK Storytelling
พื้นที่สนทนาเรื่องเล่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจทั่วโลกไม่ได้จบแค่พาดหัว
เส้นทางของเศรษฐกิจญี่ปุ่น หลังเผชิญภาวะเงินฝืดเรื้อรัง ญี่ปุ่นคือประเทศพัฒนาแล้ว ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ญี่ปุ่นก็กลายเป็นกรณีศึกษาคลาสสิกของโลก เกี่ยวกับภาวะเงินฝืดเรื้อรัง หรือ chronic deflation ซึ่งกินเวลายาวนานกว่า 2 ทศวรรษ และเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจ สังคม รวมถึงพฤติกรรมของผู้คนอย่างลึกซึ้ง เส้นทางของเศรษฐกิจญี่ปุ่นหลังจากเผชิญเงินฝืด ไม่ใช่เรื่องของการฟื้นตัวแบบรวดเร็ว แต่เป็นการต่อสู้ยาวนาน ที่เต็มไปด้วยบทเรียนสำคัญสำหรับทั้งโลก จุดเริ่มต้นของปัญหา ฟองสบู่แตก และทศวรรษที่สูญหาย ปลายทศวรรษ 1980 ญี่ปุ่นอยู่ในช่วงฟองสบู่สินทรัพย์ขนาดมหาศาล ราคาหุ้นและอสังหาริมทรัพย์ พุ่งสูงเกินมูลค่าพื้นฐาน ธนาคารปล่อยกู้จำนวนมาก ภาคเอกชนขยายการลงทุนอย่างรวดเร็ว เมื่อฟองสบู่แตกในช่วงต้นทศวรรษ 1990 มูลค่าทรัพย์สินทรุดตัวอย่างรุนแรง บริษัทและสถาบันการเงินแบกรับหนี้เสียจำนวนมหาศาล การลงทุนหยุดชะงัก เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะซบเซาอย่างยาวนาน นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า ทศวรรษที่สูญหาย หรือ Lost Decade ซึ่งต่อมากลายเป็นสองทศวรรษที่สูญหาย เงินฝืดศัตรูเงียบของเศรษฐกิจญี่ปุ่น เงินฝืดหมายถึง การที่ราคาสินค้าและบริการลดลงอย่างต่อเนื่อง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีสำหรับผู้บริโภค แต่ในเชิงเศรษฐศาสตร์ นี่คือกับดักที่อันตราย ในญี่ปุ่น เงินฝืดทำให้ผู้คนชะลอการใช้จ่าย เพราะเชื่อว่าราคาในอนาคตจะถูกลงอีก บริษัทไม่กล้าขึ้นราคา ไม่กล้าขึ้นค่าแรง กำไรหดตัว การลงทุนลดลง วงจรเศรษฐกิจหยุดนิ่ง สิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่าคือ ความคาดหวังแบบเงินฝืด ที่ฝังรากลึกในความคิดของทั้งผู้บริโภค และภาคธุรกิจ บทบาทของธนาคารกลางญี่ปุ่น ทดลองนโยบายสุดขั้ว ธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ BOJ กลายเป็นธนาคารกลางแห่งแรก ๆ ของโลก ที่ใช้นโยบายการเงินแบบไม่ธรรมดา เริ่มตั้งแต่อัตราดอกเบี้ยใกล้ศูนย์ นโยบายดอกเบี้ยติดลบ การอัดฉีดสภาพคล่องขนาดใหญ่ หรือ QE การเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลจำนวนมหาศาล เป้าหมายคือการกระตุ้นเงินเฟ้อ และทำลายความคาดหวังแบบเงินฝืด หากว่าผลลัพธ์ไม่ได้เกิดขึ้นทันที เพราะปัญหาของญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ที่เงินเพียงอย่างเดียว แต่เป็นโครงสร้างเศรษฐกิจและประชากร สังคมสูงวัย แรงกดดันระยะยาว ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงวัยเร็วที่สุดในโลก แรงงานวัยทำงานลดลง ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลกระทบคือ การบริโภคเติบโตช้า ภาระงบประมาณรัฐเพิ่มขึ้น ระบบบำนาญและสาธารณสุขถูกกดดัน สังคมสูงวัยยังทำให้พฤติกรรมการออมสูง แต่การใช้จ่ายต่ำ ซึ่งสวนทางกับการกระตุ้นเงินเฟ้อ อาเบโนมิกส์ ความพยายามครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนทิศทาง ในปี 2012 นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ เปิดตัวนโยบายเศรษฐกิจที่เรียกว่า อาเบโนมิกส์ โดยมีลูกศร 3 ดอกคือ 1. นโยบายการเงินผ่อนคลายอย่างรุนแรง 2. นโยบายการคลังเชิงรุก 3. การปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ อาเบโนมิกส์ช่วยให้ค่าเงินเยนอ่อนลง การส่งออกดีขึ้น ตลาดหุ้นฟื้นตัว และความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจกลับมาในระดับหนึ่ง แม้ไม่สามารถแก้เงินฝืดได้อย่างสมบูรณ์ แต่นโยบายนี้เปลี่ยนบรรยากาศเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอย่างมีนัยสำคัญ การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ช้าแต่จำเป็น ญี่ปุ่นเริ่มผลักดันการปฏิรูปในหลายด้าน เช่น การเพิ่มบทบาทแรงงานหญิง การเปิดรับแรงงานต่างชาติอย่างจำกัด การยกระดับธรรมาภิบาลภาคธุรกิจ การส่งเสริมนวัตกรรม เทคโนโลยีและดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตามวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ให้ความสำคัญต่อเสถียรภาพมากกว่าการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน สัญญาณใหม่หลังยุคเงินฝืด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ญี่ปุ่นเริ่มเห็นสัญญาณที่แตกต่างจากอดีต เช่น เงินเฟ้อกลับมาในระดับที่จับต้องได้ บริษัทเริ่มขึ้นค่าแรง ผู้บริโภคเริ่มยอมรับการขึ้นราคา นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหลังจากเศรษฐกิจติดกับดักเงินฝืดมายาวนาน บทเรียนจากญี่ปุ่นสู่โลก เส้นทางของญี่ปุ่นสอนให้โลกเห็นว่า เงินฝืดไม่ใช่ปัญหาชั่วคราว แต่เป็นกับดักระยะยาวที่แก้ยาก นโยบายการเงินเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ หากไม่ควบคู่กับการปฏิรูปโครงสร้าง และการปรับตัวของสังคม สำหรับหลายประเทศที่กำลังเผชิญสังคมสูงวัยหนี้สูง และการเติบโตต่ำ ญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือภาพอนาคตที่ควรศึกษาอย่างจริงจัง เศรษฐกิจญี่ปุ่นหลังเงินฝืดเรื้อรัง ไม่ใช่เรื่องของความล้มเหลว แต่เป็นเรื่องของการยืนหยัด ปรับตัว และพยายามหาทางออกในโลกที่เปลี่ยนไป แม้เส้นทางจะยาวและเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ญี่ปุ่นกำลังพิสูจน์ว่า แม้เศรษฐกิจจะติดหล่มมานาน ก็ยังสามารถค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางได้ หากมีความอดทน และนโยบายที่สอดคล้องกับความจริง
สุดท้ายแล้ว เรื่องที่เราคุยกันวันนี้อาจยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน
แต่ถ้ามันทำให้คุณหยุดคิด หรือมองเรื่องนี้ต่างไปจากเดิมนิดนึง เราก็ถือว่าการคุยวันนี้มีความหมายแล้ว
โลกไม่ได้ซับซ้อนขึ้นเพราะเรื่องเยอะ แต่เพราะเราไม่ค่อยมีเวลานั่งฟังกันจริงๆ
ขอบคุณที่ใช้เวลานี้นั่งฟังเราสองคนเล่าเรื่องไปพร้อมคุณ
ถ้าชอบพอดแคสต์ตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้คนที่คุณอยากชวนมาคุยเรื่องเดียวกัน
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจทั่วโลกอย่างเล่าไม่หมด แล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ